ได้ยัง สาม สอง หนึ่ง อ่านึกว่ายืนผิดประตู อืมเข้าไปเลยน้อง มันให้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ ให้หลบเหรอ แค่เนี้ยนะเผ่าไซบอร์กก็คือให้หลบเฉยๆเนี่ย ถามจริง <laughs> What ยากจังเลยยากจังเลย อุ๊ยอย่านะเดี๋ยวโดนยากจังเลย อืมยากจังเลย อุ๊ยโดนแน่ อืม เนี่ยนะเผ่าไซบอร์กที่เราต้องทำ <laughs> ขั้นสี่ระเบิดรัว easy อะน้อง ห้า แสงนำทาง เร็ว โอเค โอ้เมื่อมีไฟ มาแล้วไอ้น้อง อืมอืม โอเคครับ เรือนที่หนึ่ง ครับ ประกอบ Genius ปลดล็อกไต <laughs> ปลดล็อกไตเติ้ล Genius โอ้ มีปีกและ ปีกกันดั้ม สุดจะเท่ โอ้ แล้วให้เราแปลงร่างสามครั้งใช่ไหม คุกเข่ามันคุกเข่า โหแรงกดวิญญาณไอ้นี่เป็นฮอลโลชัวร์ แปลงร่าง โอ้โหไอ้เมื่อกี้มันขยับไม่ได้ด้วยนะเมื่อกี้ ได้ ได้แล้วได้แล้ว ยังได้ เอ็งกลัวอะไรอ่ะเอ็งมีไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ พลังแห่งไอเซน
ผมผมเปลี่ยนเผ่าแล้ว
อ้าว หลบหลีกไอ้น้องหลบหลีก ให้เอามันที่ไอ้พวกดักเกิด แก้แค้น โหหลบโคตรนานเลยระเบิด เฮ้ย โอเค ต้องต่อสู้ใช่ไหม ไม่อยากต่อสู้เลย อุ๊ยขอบคุณครับวิน้องเขารีให้อ่ะ วิขอบคุณครับ ใครเนี่ยโดบอดี้ อืม อุ้ยขอบคุณ ขอบคุณครับ พิมพ์ขอบคุณไปเป็นคนดีอย่างเงี้ยน้อง อืม คนดี ต้องใส่เฟืองสีอะไรอะ ใส่บอก สีแดง หรือว่าสีฟ้า อ๋อ Attack now อะไรเนี่ย Apple เอ่อ <laughs> อ่านไม่ออก ไม่ไม่ damage เนิร์ด ออก ไอที่เป็นออกปะ super jump ไม่จำเป็น ที่ อ๋อ super jump อันนี้มันเป็น super jump ไม่จำเป็นใช่ไหม แสดงว่าสีฟ้า โอเคเทียบสีฟ้า อืม เรียบร้อยไอ้น้อง ขอบคุณมากน้องเนม ถึงจะไม่ได้อยู่ในดิสก็เถอะ thank you ได้แล้ว ต่อไปก็ขั้นสามสินะ
ฟูมูลอยู่ครึ่งนึงอยู่เลยยังไม่ถึงไหนฟูมูล
พี่ต้องอัพอะไรเนี่ย
มีอะไรบ้างอ่ะ
นั่นนะสิ
มันมันมันมีเกียร์เหรอ
ใช่ใช่
อืม ไม่รู้ว่าไม่เคยใช้ไซบอร์ก
อันไหนเนี่ย อันที่สาม
ฮะ
อือฮึ strong and last longer กระโดดนี่ไม่จำเป็นใช่ไหม
เออเออไม่อีกอันนึงคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ
อีกอันนึงก็เหมือนเป็น elect electrifying อะไรสักอย่างอ่ะ
เอติกบอล
ผมว่าเอา ผมว่าอีผมผมว่าเอาเอาอันเอียเอียนึงดีกว่านะ
เอา electric นั่นแหละ
อืม ไม่เอากระโดดเนาะ
ไม่ไม่เอากระดองมันไม่ค่อยจำเป็น
กระโดดแต่มันมันมีมันมีช่องสุดท้ายอะช่องสุดท้ายเป็นกระโดด
โอเค น่าจะเหลือสุดท้ายแล้ว
มาใครจะทำมาอันนี้คือบี
ผมผมขอขอ
วะนี่ไงบี
นะนี่แหละของพี่
โอเคทำเลยทำเลย
อัพเฟืองขั้นที่ห้าหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้พี่ช่วยหายาวเลย ไอ้เกาะลับ ไอ้คนที่ยังไม่ วี ซี อ่ะ ไม่ต้องห่วงน้อง ช่วยเต็มที่ นะครับ มา ต้องอัพอันไหนหรือ เทียร์ไหนวะ สี่ ก็เหลืออัพแค่กระโดด ก็คือเต็มขั้นแล้วใช่ไหม มีแค่นี้ใช่ไหมเทียร์สี่เนี่ย เอ้ย เผ่าไซบอร์ก โอ้โห ก็คือหมดแล้วอ่ะ เราไปดูดีกว่าว่า เอ้า อัปเกรดสามพัน อันนี้คืออะไรอ่ะ มันให้เราทำอะไรอ่ะ อะไรสี่สี่เนี่ย อันนี้เราทำขั้นหกได้แหละหรือเปล่า ไอ้น้อง อืม คือไม่อ่ะ มันกระโดดแล้วมันมีอะไรอ่ะ กระโดดได้ไม่จำกัดเหรอ มันคืออะไรอ่ะ ไอ เฟืองกระโดดอ่ะ dash อ๋อ มันคือทำยังไง แดชแล้วมันมีอะไร แดชแล้วกระโดด เออ มีใครใช้เผ่าไซบอร์กไหม มันคืออะไรครับ ถ้ากระโดดอ่ะ มีคูลดาวน์ด้วย ไม่อ่ะ แค่นี้เหรอ เออก็ เผ่าไซบอร์ก โอ้ย โอ้ย สุดเท่ไปเลย อืม แคปไอ้น้อง เท่เกิน โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวพี่กำลังเท่อยู่